กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง DiBim Channel วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Heroes Evolved นะครับ เป็นเกมครั้งแรกที่ผม cast เกม mobile ตีป้อมนะครับก็วันนี้ผมจะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Bombom นะครับ ก็เราจะมาเล่นสาย jungle เลยครับ เดี๋ยวเราเลือกก่อนนะครับ เป็นตำแหน่ง jungle นะครับ jungle jungle ฉันจะไปป่านะครับวัน วันนี้ผมจะมาเล่นฮีโร่ Bombom นะครับ ก็ฮีโร่ตัวนี้ผมไม่รู้ว่า skill มันจะเล่นแบบไหนอะน่าผมทดลองมาเคยเล่นตลอดแล้ว น่าจะรู้ skill ที่มาต่อสู้ดี วันนี้ผมจะมาเล่น jungle นะครับ ก็ไม่รู้ว่าทีมเขาจะมีป่าหรือเปล่า คือเกมนี้ในป่าครับ มันจะไม่มี buff แดงนะครับ buff แดง buff ส้ม buff ม่วงอะจะมีแค่ buff ฟ้า buff ฟ้านี่คือถ้าเราไปฟาร์ม เอฟาร์มข้างล่างครับ เราจะได้สุ่ม skill skill นี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็น skill แบบไหนเขาว่ามันสุ่มมาก ก็เกมนี้มาเป็นครั้งแรกที่ผมเคยเล่นเกมนี้นะ เกม Heroes Evolved นะครับ มา เดี๋ยวผมต้องผมต้อง jungle นะครับ เดี๋ยวเราจะได้สุ่ม skill กันเลยนะครับ ก็เกมนี้น่าจะเล่นไม่ค่อยยากนะครับ ผมเล่นแพนด้าอีกแล้วครับ แพนดี้ลูกพ่อก็เฮียแล้ว <laughs> วันนี้เราจะมาป่านะครับ เราจะมาป่านะครับจากวันนี้อ่ามาช่วยพี่ป่าแล้วครับ เฮ้ย มันไม่ใช่ป่าแล้ว What the fuck ไอคนจีนเนี่ยอือหืออื้อหือแล้วพี่จะเกิดไหมเนี่ยครับห้ามมาป่วนป่ากับพี่เนี่ย พี่ไม่ชอบคนป่วนป่านะครับ เดี๋ยวเราเอา buff ฟ้ากันเลยนะครับ นี่คือ buff ฟ้านะครับ buff ฟ้ามันจะสุ่ม skill skill สุ่มออกมานะครับ ก็ไม่รู้มันจะได้ skill อะไรนะครับ มาครั้งแรกคนจีนแม่งป่วนป่า ผมเนี่ย หัวร้อนเลยเนี่ย อืม มาได้ skill อะไร อ๋อเพิ่มการโจมตี เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปฟาร์มข้างล่างก่อน อืม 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 ในป่าทีไรแม่งปวดหัวทุกที เกมเนี้ย โอ้ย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  อย่า เอ้ยเกือบแตก เกือบแตกสิเมมึง เล่น Bombom ป่าก็โคตรยาก What the fuck ป่าไม่ใช่ว่าป่ามันจะ ดีนะ โคตรดีชิบหายเลย มีแค่ monster creep ธรรมดา แถม buff ฟ้ามันแค่กระสุน skill โคตรโหด โคตรโคตรกากเลย แต่ภาพมันก็ธรรมดาอยู่นะ ถ้าภาพสวยก็คือน่าจะเป็นเกม Mobile Legends กับเกม อาร์ วี นะ แต่อันนี้ธรรมดา Legend of Age ก็ธรรมดาอยู่ อืม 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 ป่านะครับ มาเล่นป่านี่ก็โคตรลำบากเลย เล่น jungle เนี่ย อืม โอเค เดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อนนะครับ โอเค น่าจะไปป่วน เดี๋ยวผมขอไปป่วนนั่นก่อนนะครับ buff buff ฟ้านะครับ จะได้สม skill สักที อ่าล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 า แพนด้าน้อย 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 อือได้สม skill มาเรียบร้อยแล้ว จังหวะนี้เราก็ไปบวกแล้วครับ ก็ตอนนี้เราก็จะมา ท้ากับคนอื่นนะครับ อ้าวนะครับ อ้าว อ้าวนะครับ เอาโห เจอฮีโร่มานี่ว้าย คิดจะมาสู้กับข่อยอะไรเนาะ <coughs> โอ้ย ปะห่าน้อยนี่ เดี๋ยวก็ตบแม่งเลยนะ โอ้โห โอ้โห เข้ามาใกล้สิ เข้ามาใกล้พี่ดิ เออ เออ คิวไปหนึ่งจังหวะนี้ อืม กูมาดิครับ อันติแม่งต่อยรัวรัว ไอ้นี่น่าจะเคยเล่นอยู่ฮีโร่ตัวเนี้ย ต่อยรัวๆจ้ะนายจ๋า เอ้ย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  อัพไอ้ตรงนี้ก่อน มีเลือดไหมหรือว่าป้อมแตกแล้วเย็ดเคป้อมแตกไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวรอก่อนนะครับ รอ ulti มาครับ ถ้าไม่มี ulti ก็ซวยอีกอย่างนึงครับนี่ฮีโร่บอบอมเนี่ย ก็มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ มาเข้าป้อมดิ มาเข้าป้อมดิ เดี๋ยวรอคุณดาก่อน คุณดา skill ก่อน มาได้เวลาบวกละเออ เออตีสิวะ ตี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 เออ double kill double kill double kill โอ้โห kill ไปตั้งสองครับจังหวะนี้ เกือบได้ double kill แล้วอ่ะมายิง มามาเดี๋ยวไปป่าต่อนะครับ เดี๋ยวผมไปป่าแป๊บนึง ผมจะเล่น jungle น่ะแต่เขามาแย่งป่าเฉยอ่ะโมโหนะ ไอ้คนจีนเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวจะตบแม่งให้ร่วงเลย เดี๋ยวเจอหมักกังฟูเฉโปก็เฮียละ <laughs> โอ้ยทำไมมัน แก้แค้นแก้แค้นไดโนเสาร์ไดโนเสาร์พันปี นี่ นี่เนี่ย อือ อืออืออือตีสิตีสิเว้ย อือ อือกูมาดิครับ อ้าวมีฮูรงมีฮูรง ยังไม่ยังไม่บวกยังไม่บวกยังไม่บวก ยังไม่บวกนะครับยังไม่บวกเดี๋ยวไปสุ่ม skill ของ buff ฟ้ากันเลยเดี๋ยวผมไปฟาร์ม creep ป่าแป๊บหนึ่งนะ ulti นี่แม่งโคตรโคตรดีนะอมตะแล้วก็ยิงรัวๆเลยเหมือน ulti ของซิลอะ ulti ของซิลคล้ายๆนะครับ แต่ ulti นี้ถ้าใช้ skill ulti แล้วเราต้องกดไอ้ตัวขวานนะครับ ถึงเราตีธรรมดาแหละ คือ ulti ของเขานะครับมันจะ อมตะและ cooldown กี่วินาทีก็ไม่รู้นะเพราะว่า ulti ของเขาโคตรอมตะคนนี้ผมเคยเล่นมาครับเคยเล่นมานิดนึงเลย โอเคได้สุ่ม skill เลยเพิ่มการโจมตีอีกแล้วเหรอ มาได้เวลาบวกได้เวลาบวกแล้วได้เวลาบวกแล้ว เจอฮูรงมาฮูรงมาปุ๊บก็เปิด ulti สิครับจังหวะนี้ มาดิก็มาดิคิวไปสามครับจังหวะนี้ยังโหดเอาละได้เวลาบวกแล้ว ได้เวลาบวกแล้ว เอาฮีโร่เขาจะตายแล้วเหรอ มาแล้วครับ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 โอ้โห เกือบร้านได้แล้วอ่ะใช้เตียมไหมวะ ผู้หญิงนี่อืม กะจะไม่ให้ค่าคิวใช่ไหมเนี่ย นายยังหญิงน้อยก็เหียละ หญิงน้อยจ๋า เดี๋ยวเราตีป้อมนะจ๊ะก็เหียละ เอาละเดี๋ยวเราตีป้อมแล้วฮีโร่มาเฉยเลยเอาเขาจะมาแก้แค้นเจ้าคิดว่าจะแก้แค้นข้าได้ไงวะ เดี๋ยวข้าฟาร์ม creep กากาก่อนเดี๋ยวข้าค่อยลุยเนี่ยรอ ulti มา ulti มาเรียบร้อยนะ เอาละครับโอ้โหโอ้โหเจ็บจังเลยเจ็บจังเลยอ่ะเปิด ulti ดีครับตรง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  ก็มาดิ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 โอ้ยช่วยกูหน่อยดิไอ้เหี้ย เดี๋ยวค่อยก็ตายหรอกเอ้ย เอ้ยเอ้ยเออ เอ้ยไม่ไม่วิ่งวะ ตายแน่เออ ไอ เออ ทำไมไม่เลื่อนออกมาข้าง ข้างนอกวะ คือผมเลื่อนแหละครับโอ้โหจังหวะนี้ที่ผมเลื่อนมาเนี่ยอือแม่งโคตรเหี้ยชิบหายไปตายคาป้อมเนี่ยเย็ดขี้ ตายได้โคตรอนาถเลยกูเนี่ย เกมนี้น่าจะนาน เพราะว่าผม ผมป่าโคตรนานเลย เอาละครับจังหวะนี้ผมได้เวลาแก้แค้นครับไม่ได้ไม่ได้แก้แค้นนี่ ป้อมป้อมไม่นี่คดีนี้น่าจะเป็นโมฆะเพราะว่าป้อมมันโดนยิงไงผมก็เลยตาย แต่ถ้าฮีโร่ฆ่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เดี๋ยว ผมจะไปตีมังกรแล้วกัน อืมอืมอืมเฮ้ยจะออกนอกครับพ่อมึงเหรอใช้เวลาตีนี่มันจะน่ากวนตีนนิดนึงเอา เอามังกรเหรอมังกรเหรอมังกรเหรอมึงคิดจะสู้กับพี่เหรอ เออ สั่งหารมังกรดูดเลือดไปเรียบร้อยนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวเราไปเอาบัฟฟ้ากันเลยนะครับ โอ้สวยมากเลยครีม เดี๋ยวเราไปเอาเลนเลนเดี๋ยวเราไปตี Dark Slayer ดูดิเดี๋ยวดู Dark ดิ Dark มันเป็นแบบไหนวะโอ้โห Dark มัน Dark Dark เวอร์ชันสีม่วงอะ Dark Slayer เนี่ย <laughs> เวอร์ชันสีม่วง อันนี้ Dark เอาวีเป็นเวอร์ชันสีม่วงนะอันนี้เวอร์ชันสีฟ้า พูดผิดพูดผิดพูดผิดขออภัยขออภัย เดี๋ยวเราไปสุ่ม skill ของ buff ฟ้ากันเลยนะครับ buff ฟ้าจะได้ skill อะไรนะครับก็ไม่แน่นะ อืมเออได้ skill วิ่งเร็วเฉยเอาล่ะได้เวลาวิ่งไปตีกับ ไปตีฮีโร่นะครับโอ้โหฮีโร่มาสามคนอ้าย วิ่งมารวมกู มารวมกลางหน่อย รวมตัวกันหน่อย เราสู้ไม่ไหวแล้ว ทีมมันมาเยอะเกินไป เดี๋ยวเราเปิดตี เออเออเออก็มาดิ ก็มาดิคิวไปสี่ครับจังหวะนี้ก็มาดิ ก็มาดิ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  triple kill อะ triple kill triple kill เออเออโอ้โหเป็นนกเหรอ นกเหรอ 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 triple kill คิวไปตั้งหกจังหวะนี้นะครับ เย็ดเค ฮีโร่ตัวนี้น่าจะเล่นมันเขาดูฮีโร่ Bombom เนี่ย อ้าวจบจบป้อมเลยเหรอเอ้ยรอคอยสิอย่าเพิ่งจบสิครับ ยังไม่ได้ บวกกันเลยไม่ได้ไม่คิวกันเลยคิวไปหกอยู่เนี่ยมันน้อยไปต้องคิวมากกว่าสิบก็เกินนี้ก็เฮียละเดี๋ยวเรายิบจบป้อมเลยนะครับ มาละ <coughs> โอ้ยเจ็บจะมาแก้แค้นเหรอไอ้น้องจะมาแก้แค้นเหรอไอ้น้องก็มาเดก็มาเดโอ้โหโดนกลางขนงตีน ไปแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเน็ตโอ้ โหโอ้โหโอ้โหโอ้จะไปว่ากลับทำไมครับ เน็ตไปแล้วครับเน็ตไปแล้วเน็ต กำลังเพิ่มจำนวนต่อย อ้อย เน็ต เน็ตหัวโคยนี่โอ้โหเน็ต เน็ตจ้ะเน็ตเน็ต โอ้โหกลับมามาแล้วครับเมื่อกี้เน็ตไม่ดีครับขออภัยเช่นด้วยนะครับ เมื่อกี้เน็ตไม่ดีนะครับ อืม เออ กูไปละ ใครก็ได้มาลงกลมได้ ลงกลมหน่อยลงกลมหน่อย เอาละได้เวลาตีป้อมนะครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ได้เวลาตีป้อมนะตีป้อมนะจังหวะนี้รอตีมาก่อนนะตีพี่ไม่มานะครับ โอ้ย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  ขอโทษนะ ฉันสู้ไม่ฉันสู้ไม่ไหวเพราะฉันขาอันติไม่ได้ เออไปลาช็อตโอ้โหเกือบลาได้ no กูมาดิกูมาดิเดี๋ยวเจออันติแม่งเลยถอยก่อน จังซี่มันต้องถอยจังซี่มันต้องถอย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 ก็เหียละ อืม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 แพนด้าเนาะ อืมบอมบอม โอเคโอเคน่าจะบวกได้อยู่น่าจะบวกได้เคียงแค่เตี๋ยเอ้ยอย่าเพิ่งจบป้อมดิ ข้าขอยมาแจมหน่อย มาแจมหน่อยนะครับก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ Victory เค เอ็ม พี เพิ่มเป็นดาวหนึ่ง โอ้โหโลกกากเลย <laughs> โลกโคตรกากเลย เค เอ็ม พี จะ บอกข้าหน่อยสิ เลเวลเก้าแล้วครับเพิ่งมาเล่นใหม่เพิ่งมาเล่นใหม่สดๆนะเนี่ย เอ็ม พี ก็ เป็นของคนอื่นแล้วกัน ก็เป็นไงกันบ้างคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ